แบบฝึกหัด 2.4 หน้า 59 ค่ะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบและตอบในรูปอย่างง่าย ข้อที่ 9 นะคะ 9 ส่วน 20 บวก 17 ส่วน 30 วิธีทำค่ะ หาครนของ 20 และ 30 นะคะ เราใช้การหารนะคะ นำ 10 มาหารนะคะ 10 คูณ 2 ได้ 20 10 คูณ 3 ได้ 30 ครนนะคะก็คือ 10 คูณ 2 คูณ 3 ได้เท่ากับ 60 ก็จะได้ว่าครนของ 20 และ 30 คือ 60 เปลี่ยนตัวส่วนให้เป็น 60 นะคะ 9 ส่วน 20 บวก 17 ส่วน 30 เท่ากับ 20 คูณ 3 ได้ 60 นำ 3 มาคูณเศษ 9 ส่วน 20 ทั้งตัวเศษและตัวส่วน บวกด้วย 17 ส่วน 30 นะคะ 30 คูณ 2 ได้ 60 ดังนั้นนำ 2 มาคูณกับ 17 ส่วน 30 ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ 9 คูณ 3 ได้ 27 20 คูณ 3 ได้ 60 บวกด้วย 17 คูณ 2 ได้ 34 30 คูณ 2 ได้ 60 ตัวส่วนเป็น 60 เท่ากันนำตัวเศษมาบวกกันนะคะ 27 บวก 34 ได้เท่ากับ 61 ตัวส่วนเป็น 60 61 ส่วน 60 เป็นเศษเกิน เปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะคะ 60 คูณ 1 ได้ 60 61 ลบ 60 เหลือ 1 ส่วนด้วย 60 ดังนั้นนะคะคำตอบก็คือ 1 เศษ 1 ส่วน 60 ต่อไปข้อ 10 ค่ะ 49 ส่วน 10 บวก 7 วิธีทำค่ะ ในข้อนี้นะคะ เราจะเปลี่ยน 49 ส่วน 10 ให้เป็นจำนวนคละนะคะ เนื่องจาก 49 ส่วน 10 เท่ากับ 4 เศษ 9 ส่วน 10 ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่า 49 ส่วน 10 บวก 7 เท่ากับ 4 เศษ 9 ส่วน 10 บวก 7 4 เป็นจำนวนนับ 7 ก็เป็นจำนวนนับ เราก็จะนำจำนวนนับมาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น 4 บวก 7 บวกเศษ 9 ส่วน 10 4 บวก 7 ได้ 11 ได้เป็น 11 เศษ 9 ส่วน 10 ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ 11 เศษ 9 ส่วน 10 ข้อ 11 นะคะ 25 ส่วน 24 บวก 8 ส่วน 15 วิธีทำค่ะ หาครณของ 24 และ 15 นะคะ โดยใช้การหารนะคะ นำ 3 มาหารค่ะ 3 8 24 3 5 15 ครณนะคะ ก็จะหาจาก 3 คูณ 8 คูณ 5 8 คูณ 5 ได้ 40 40 คูณ 3 ได้ 120 ดังนั้นนะคะ ครณของ 24 และ 15 คือ 120 25 ส่วน 24 บวก 8 ส่วน 15 เท่ากับ ทำตัวส่วนให้เป็น 120 นะคะ 24 คูณ 5 ได้ 120 ดังนั้นนะคะ เราก็จะนำ 5 มาคูณ 25 ส่วน 24 ทั้งตัวเศษและตัวส่วน บวกด้วย 8 ส่วน 15 15 คูณ 8 ได้ 120 นำ 8 มาคูณเศษ 8 ส่วน 15 ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ได้เท่ากับ 25 คูณ 5 ได้ 125 24 คูณ 5 ได้ 120 8 คูณ 8 ได้ 64 15 คูณ 8 ได้ 120 ตัวส่วนเท่ากันนำตัวเศษมาบวกกันนะคะ 125 บวก 64 ได้ 189 ได้ 189 ส่วนด้วย 120 เราเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ โดยนำ 3 มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ 189 หาร 3 ได้เท่ากับ 63 120 หาร 3 ได้ 40 ได้เป็น 63 ส่วน 40 ซึ่งเป็นเศษเกิน เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะ 40 คูณ 1 ได้ 40 63 ลบ 40 เหลือ 23 ตัวส่วนเป็น 40 ดังนั้นคำตอบก็คือ 1 เศษ 23 ส่วน 40 ข้อ 12 ค่ะ 37 ส่วน 25 ลบ 11 ส่วน 15 วิธีทำ หาคอรนอของ 25 กับ 15 นะคะ นำ 5 มาหารนะคะ 5 5 25 5 3 15 คอรนอนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 5 คูณ 5 คูณ 3 5 คูณ 5 ได้ 25 25 คูณ 3 ได้ 75 ดังนั้นคอรนอของ 25 และ 15 คือ 75 ก็จะได้เป็น 37 ส่วน 25 ลบ 11 ส่วน 15 25 คูณ 3 ได้ 75 นำ 3 มาคูณ 37 ส่วน 25 ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ลบด้วย 15 คูณ 5 ได้ 75 นำ 5 มาคูณ 11 ส่วน 15 ทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้เท่ากับ 37 คูณ 3 ได้เท่ากับ 111 25 คูณ 3 ได้ 75 ลบด้วย 11 คูณ 5 ได้ 55 15 คูณ 5 ได้ 75 ตัวส่วนเท่ากันนำตัวเศษมาลบกันนะคะ 111 ลบ 55 ได้เท่ากับ 56 ส่วนด้วย 75 ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ 56 ส่วน 75